คุณผู้ชมคะในช่วงรอยต่อของแต่ละปีค่ะ กลุ่มคนที่ถือว่ามีบทบาทของสังคมกลุ่มหนึ่งนะคะ และก็ประชาชนนั้นได้ให้การจับตามองค่ะ นั่นก็คือหมอดูชื่อดังทั้งหลายนะคะ ที่มักจะออกมาทำนายทายทักสถานการณ์ของบ้านเมืองในแง่มุมต่างๆค่ะ ซึ่งในปี 2553 ที่ผ่านมานะคะ ก็มีหมอดูชื่อดังหลายคนเลยทีเดียวนะคะ ออกมาทำนายสถานการณ์เอาไว้มากมายค่ะ ทั้งมีถูกต้องแม่นยำแล้วก็มีผิดพลาดกันไปบ้างนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมนั้นย้อนกลับไปตรวจสอบถึงคำทำนายเหล่านั้นกันค่ะ รวมไปถึงคำทำนายของสถานการณ์ตลอดทั้งปี 2554 นี้ว่าจะเป็นอย่างไรค่ะ หมอนิดหรือกิจจาทวีกุลกิจ ถือเป็นหมอดูอันดับต้นๆของประเทศ ที่ทำนายสถานการณ์ทางการเมืองในปี 2553 เอาไว้อย่างแม่นยำว่า จะเป็นปีเสือดุที่ผู้คนจะออกมาเผชิญหน้ากันถึงขั้นเผาบ้านเผาเมืองกันเลยทีเดียว ส่วนปี 2554 นี้ หมอนิดมองการเมืองเอาไว้ว่า ไม่ว่าพรรคประชาธิปัตย์หรือพรรคเพื่อไทยเป็นรัฐบาลก็แย่ไม่แพ้กัน
เพราะประเทศเนี่ยมีแต่ ปัญหาอุปสรรคอยู่เยอะ ใครมาเป็นนายกก็นะโอ้โหอย่างที่ผมบอกอะนายกเฮงซวยจริงๆอะ
อืม
โคตรเหนื่อยเลยแล้วกู้ไม่ขึ้นด้วย
คือไม่ว่าใครจะมาเป็นอ่ะมันไม่สามารถที่ทำให้ บ้านเมืองหรืออะไรอย่างนี้ดี
ไม่มีทาง แต่สุดท้ายทหารต้องออกมาผมพูดตรงๆนี้เลย
อืมอืม
จะออกก่อนเลือกตั้งหรือหลังเลือกตั้งต้องออก
อย่างไรก็ตามในเรื่องของเศรษฐกิจนั้นถือว่าผิดคาดค่ะ เพราะหมอนิดมองว่าปี 2553 เศรษฐกิจจะตกต่ำหุ้นจะร่วง แต่ปรากฏว่า GDP ปี 2553 เติบโตได้ถึง 4.7% ขณะที่ดัชนีตลาดหุ้นก็ทะลุถึงกว่าพันจุดในรอบกว่า 10 ปี ส่วนปีนี้หมอนิดได้ทำนายสถานการณ์เศรษฐกิจว่าอย่างไรไปฟังกันค่ะ
ในปีพ.ศ. 2554 และปีพ.ศ. 2555 ยังไม่ดี เพราะนั้นใครลงทุน ที่จะลงทุนใหม่เนี่ยต้องระวัง ถ้าดวงไม่ดีจริงๆโอกาสเจ๊งมีสูง อย่าหวังว่าเศรษฐกิจในปีพ.ศ. 5455 จะดีขึ้น
นอกจากหมอนิดแล้วอีกหนึ่งคนที่ได้รับการยอมรับว่าเป็นหมอดูรุ่นใหม่ไฟแรงอย่างหมอดอนชัชวาลเผ่าสวัสดิ์ซึ่งถือว่าทำนายภัยธรรมชาติที่เกิดขึ้นในภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคใต้เอาไว้ได้อย่างแม่นยำ ส่วนปี 2554 หมอดอนให้จับตาสถานการณ์ธรรมชาติในช่วงตั้งแต่กันยายนเอาไว้ให้ดี
ปีนี้ผมบอกได้เลยว่าประเทศไทยก็ยังฝนมากน้ำมากเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยปัญหาเดิมๆก็ยังจะต้องเกิดขึ้นอยู่คือในเรื่องของภาวะน้ำท่วม นะฮะยังแก้ไขไม่ได้นะครับยังมีเกณฑ์ อุทกภัยเกิดขึ้นอยู่
ส่วนสถานการณ์ทางด้านการเมืองที่หมอดอนมองว่าจะมีการห้ำหั่นกันแต่ไม่ถึงขั้นเลือดตกยางออกนั้นถือว่าคาดเคลื่อนไปจากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในบางส่วน โดยในปี 2554 หมอดอนทำนายสถานการณ์การเมืองไทยโดยให้จับตาช่วงเดือนพฤษภาคมและตุลาคมเอาไว้ให้ดี
เดือนพฤษภานี้ให้จับตามองให้ดีนะครับอาจจะมีเหตุการณ์ที่พลิกผันผันแปรขึ้นมาได้ซึ่ง ทุกคน อาจจะคาดเดากันไว้แล้วกับสำนักโหรบางแห่งที่เขาทำนายกันไว้ในช่วง3เดือนนี้นะครับผมจึงบอกว่า มีนาเมษาฝากท่านผู้นำว่าถ้าท่านสามารถพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสได้ท่านมีโอกาสครับ เพราะพฤษภานี้ยังไงก็ ผันผวนแน่นอนพลิกผันแน่นอนนะครับจับตามองเดือนพฤษภาไว้ให้ดีนะฮะ
ขณะที่อาจารย์โสรจะนวลอยู่อีกหนึ่งนักพยากรณ์ชื่อดังที่ถือว่าทำนายเรื่องของภัยธรรมชาติในปี 2553 เอาไว้คาบเกี่ยวกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นโดยระบุว่าเขื่อนขนาดใหญ่ที่มีปริมาณน้ำมหาศาลแตกเพราะเกิดรอยร้าวสะสมมานานพังลงเกิดคลื่นน้ำขนาดใหญ่พุ่งตรงลงสู่เบื้องล่างเข้าท่วมไร่นาที่อยู่อาศัยสิ่งก่อสร้างของผู้คนอย่างไม่รู้ตัวมาก่อนทำให้สูญเสียชีวิตผู้คนสัตว์เลี้ยงและทำลายสิ่งก่อสร้างรวมถึงพืชผลการเกษตรเสียหายทั้งหมดหลายจังหวัดต่อเนื่องมาถึงกรุงเทพมหานคร เพราะแม้ว่าสถานการณ์จะมีความใกล้เคียงโดยเฉพาะในส่วนของภัยธรรมชาติกรณีของน้ำท่วมแต่สำหรับกรณีของเขื่อนนั้นไม่ได้มีเขื่อนใดแตกทั้งสิ้นแต่จะใกล้เคียงเฉพาะกรณีของเขื่อนลำตะคองและเขื่อนลำพระเพลิงที่น้ำล้นเขื่อนเท่านั้นขณะที่ในปี 2554 นี้อาจารย์โสรจะทำนายว่าจะเดือดร้อนไปทุกหย่อมหญ้าเกิดศึกสงครามทั้งภายในและภายนอกรวมไปถึงยุ่งยากทางการเมืองขนาดหนักอีกทั้งจะเกิดมหันตภัยหฤโหดไปทั่วโลกซึ่งจะทำให้โลกเปลี่ยนแปลงไปรวดเร็ว สำหรับปี 2553 ที่ผ่านพ้นไปแล้วนะคะก็มีคำทำนายทั้งแม่นยำและก็มีผิดพลาดไปจากสถานการณ์ที่ได้มีการทำนายกันเอาไว้บ้างละค่ะแต่ในขณะที่ในปี 2554 นี้นะคะก็คงจะต้องติดตามดูกันละค่ะว่าคำทำนายของหมอดูชื่อดังเหล่านี้จะแม่นยำมากน้อยแค่ไหนค่ะ